นำปืนยิงปลาไปใช้ผิดหรือไม่ยังไง คลิปนี้ฟังกันนะครับ พบกับทนายโจช่อง Tamika Law เช่นเคยสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆ เกี่ยวกับเรื่องปืนผาหน้าไม้กันนิดนึงเนื่องจากเพื่อนๆสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์สอบถามว่ามีปืนยิงปลาแล้วเอาไปยิงปลาเนี่ยมันจะมีความผิดไหม คลิปนี้ฟังกันให้ชัดๆครับจะได้สบายใจว่ามันจะผิดหรือไม่ยังไงเกี่ยวกับเรื่องของปืนยิงปลานะครับโดยลักษณะและสภาพของปืนยิงปลาเนี่ยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นอาวุธปืนตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนมาตราสี่วงเล็บหนึ่งแต่เป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธปืนเพราะมีลักษณะคล้ายๆปืนตามมาตราสี่วงเล็บห้านะครับเมื่อไม่ใช่ปืนการมีไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่ได้เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและโดยเฉพาะตัวเครื่องเครื่องกระสุนเขานี่นะครับตัวกระสุนมันมีลักษณะไม่ใช่เครื่องกระสุนนะครับไม่ใช่เครื่องกระสุนเป็นเพียงเหมือนกับฉมวกเหมือนกับปลายแหลมนะครับอาจจะมีโลหะแหลมๆด้ามเขาอาจจะเป็นไม้หรือเป็นเหล็กก็แล้วแต่แต่ไม่ได้เป็นเครื่องกระสุนตามคำนิยามของคำว่าเครื่องกระสุนเมื่อตัวปืนก็ไม่ใช่อาวุธปืนตัวเครื่องกระสุนก็ไม่ใช่เครื่องกระสุนตามพรบอาวุธปืนนะครับดังนั้นการมีปืนยิงปลาแล้วก็มีฉมวกนะครับซึ่งเป็นลักษณะปลายแหลมเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เครื่องกระสุนมีไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่เป็นความผิดแต่เมื่อไหร่ที่เรานำไปใช้สะพายหลังไปขี่มอไซค์หรือจักรยานหรือเดินไปก็แล้วแต่ที่จะไปหนองน้ำหรือไปที่สาธารณะไป ที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยนะครับ อาจจะเข้าไปในป่าในดงไปสวนไปไร่ไปนายิงนกยิงหนูไปทีนี้ในเมื่อเขาไม่ใช่อาวุธปืนก็จริงแต่โดยสภาพของปืนยิงปลาเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกกระสุนของเขาเนี่ยมันโดยสภาพแล้วถือว่าเป็นอาวุธสามารถทำอันตรายให้แก่คนหรือว่าสิ่งต่างๆได้นะครับบางทีอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตถ้าในระยะที่มัน หวังผลได้ครับเพราะนั้นโดยสภาพเขาก็เป็นอาวุธเมื่อเป็นอาวุธการจะนำพาพกพาไปไหนมาไหนมันก็เลยมีกฎหมายรองรับเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดหนึ่งเรื่องการพกพาพกพาอาวุธนะครับในเมื่อเขาไม่ใช่ปืนก็มาระบุเรื่องของอาวุธไว้ครับเรื่องอาวุธก็มีระบุไว้ในมาตราสามเจ็ดหนึ่งของประมวลกฎหมายอาญาในการที่จะพกพาเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าผู้ใดพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยโดยเปิดเผยนะครับหรือไม่มีเหตุอันควรหรือพาไปในชุมชนที่ได้จัดให้มีขึ้นเพื่อนมัสการหรือการลื่นเริงหรือการอื่นใดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทและให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบอาวุธนั้นนี่คือองค์ประกอบของมาตราสามเจ็ดหนึ่งเกี่ยวกับการพกพาอาวุธนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นความผิดได้ก็ต่อเมื่อมีการพกพาแต่พกพาไปไหนถึงจะผิดก็ต้องไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะและก็ต้องโดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันควรนะครับดังนั้นก็ <laughs> มาดูว่าองค์ประกอบของมันก็หลีกเลี่ยงนะครับหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องนำตัวปืนยิงปลาเนี่ยไปใช้บางทีอาจจะผ่านไปทางหมู่บ้านอาจจะผ่านไปตามถนนหนทางทางสาธารณะหรือเข้าไปในเมืองเนี่ยนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเกิดว่าไปเจอเจ้าหน้าที่นะครับเจอเจ้าหน้าที่ เขาอาจจะทำการจับกุมหรือแจ้งข้อหาได้นะครับถ้ามันลักษณะเปิดเผยแล้วก็เข้าไปในสถานที่ที่ระบุไว้ตามมาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับคือในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะแต่ถ้าเราไม่ได้ผ่านทางนี้ก็ไม่ได้มีความผิดตามมาตรานี้นะครับก็คือไม่ได้มีข้อหาพกพาเพราะไม่ได้เข้าไปใน สามที่อย่างที่ว่านี่นะครับสามสี่ที่เนี่ย ครับ ในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะหรืองานรื่นเริงงานนมัสการเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปผ่านทางนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆหรือว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องผ่านทางนะครับผ่านหมู่บ้านหรือผ่านเมืองเกิดมันจำเป็นกว่าจะไปถึงไร่ถึงนาเราหรือที่ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยหากเกิดมันแจ็คพอตเกิดเจ้าหน้าที่มาเราก็น่าจะอธิบายกับเขานะครับว่ามันเราจำเป็นจะต้องนำอันนี้ไปใช้เพื่อหาปูหาปลามาเลี้ยงชีพ <laughs> นะครับก็มีเหตุอันควรนะครับก็ตอบเขาแล้วก็คุยดีๆแล้วก็ห้ามเขาไม่ได้หรอกครับหากเขาว่าเขาเห็นว่ามันผิดตามมาตราสามเจ็ดหนึ่งเนี่ยพาเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยนะครับหรือเราไปโดยมันเปิดเผยเนี่ยสะพายไปนะครับเราก็ต้องตอบเขาคุยกับเขาดีๆนะครับว่ามันมีเหตุอะไรที่จะต้องนำปืนยิงปลาเนี่ยมาครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าถึงขั้นที่คุยกันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เขาก็ไม่ยอมเขาก็จะดำเนินคดีอย่างเดียวก็จำเป็นนะครับเมื่อเขาแจ้งข้อหามาครับแจ้งข้อหามาเราก็รับสารภาพก็ได้ครับตามองค์ประกอบของมาตราสามเจ็ดหนึ่งก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเขาอาจจะปรับห้าสิบ บาทร้อยหนึ่งนะครับนำตัวส่งไปที่พนักงานสอบสวนก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรเขาว่าเป็นคดีอาจจะมีเพียงโทษปรับแค่นั้นเองปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนได้ทำการเปรียบเทียบปรับแล้วเนี่ยคดีอาญามันก็เลิกกันนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเราก็กลับบ้านส่วนพนักงานสอบสวนเขาจะอ้างเรื่องริบของกลางนี้ไว้เพื่อนำไปให้ศาลสั่งริบก็แล้วแต่เขานะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะคืนให้นะครับเนื่องจากว่าอำนาจพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจริบเป็นอำนาจของศาลเท่านั้นตามมาตราสามเจ็ดหนึ่งอันนี้มาฝากเล่าให้เพื่อนๆได้สบายใจนะครับว่าหนึ่งปืนยิงปลาไม่ใช่อาวุธปืนตัวฉมวกเขานะครับตัวอาวุธเขาน่ะนะครับไอ้ตัวกระสุนเขาน่ะมันก็ไม่ใช่เครื่องกระสุนเพราะนั้นทั้งตัวปืนและก็ตัวเครื่องกระสุนก็ไม่ใช่ปืนและก็ไม่ใช่เครื่องกระสุนตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนการมีไว้ในครอบครองจึงไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนแต่หากเราจะนำไปใช้อาจจะมินเมในที่จะผิดในเรื่องของการพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะแค่นั้นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อัตราโทษหากว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องกับพนักงานเจ้าหน้าที่อาจจะมีเพียงโทษปรับนะครับเราก็รับสารภาพก็มีเพียงโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทอันนี้ฝากให้เพื่อนๆที่สอบถามมาและก็เพื่อนๆที่สนใจฟังคลิปนี้นะครับไม่อยากพลาดสาระดีๆอย่าลืมติดตามครับช่องนี้ไว้กดไลค์กดแชร์บันทึกคลิปนี้ไว้และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปครับ